เนี่ย กล้วยเราวันก่อน ตอนนี้มันเริ่มเหลืองแล้ว นู้นยังนะ เริ่มเหลืองแล้ว จัดการมันเลย เอาไว้ตายเดี๋ยวมีดแก้วหน้ามาขึ้นนิ่มนี่แหละ หนึ่ง สอง สาม เปรี้ย เฮ้ย บาดมือจริง หนึ่ง สอง สาม เปรี้ย ไม่เหมาะในการทำสวนเลยกู เปรี้ย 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 เอามาแล้ว โน่ นั่นนะ เริ่มสุกแล้วนัวลุง รอยโรคจอน จังหู้หมดแล้ว เดี๋ยวพาไปบ่ม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวบงกล้วยเลย นี่แหละรอยโรคกินไปแล้ว เวทนา ไม่ใช่ว่าอีเก่งนะ หักคกกันไปแล้ว นี่หักแล้ว ไม่ใช่อีได้ขาย แจกเขาเพ ไม่ใช่ทำเป็นกับเขา อย่างนี้ มีวี พริก กินได้เว้ย เนี่ย วีนี่เริ่มนั่นแหละ เนี่ย รอกโจมาแล้ว เนี่ย มันสุกๆ เชื้อรา โรคกินหมดแล้ว ลูกแม่ค้าบอก ไม่ฉับก็ลึกกล้วยเป็นแล้วเว้ย อะไรที่อันนี้ เห็นไหม เดี๋ยวเราพาไปบ่ม นี่เรากินเสียแล้ว ไม่ใช่ได้ขาย แจกเพื่อนนี่ สว่ากล้วยห้ามๆ พาไปทำกล้วยบวชชี นี่